อยากส่งของด่วนๆจะทำยังไงดีครับส6่4 6ไปส่งบ้านเลขที่4.68ครับ ส่งด um. ่วนที่ส่งถึงบ่อน้ำได้หรอคะ้ยจะนี่ไปไหนไงอาจารย์ไปไปก่อนมาแล้วส่งแบบหน้ารู้ตัาผาแยกเอาพันล่างมึงลาด้ามึงปิดประตูนะมึงบางหน้อมึงพรามสองโอยพรามสองใครจะไปก็ไปมีกี่ล่างก็ไม่พอหรอกไปเลยเชี่วกูดเป็นขรงของ เเฮฮยมดอยากส่งของด่วนอ่ะมีของพิเศษช่วยป่ะนี่เลยเพื่อนเฮ้ยประตูพิเศษขอได้บ้าเพื่อนเต็มที่เพื่อนเจอกันส่งด่วนครับไปแล้วครับครับผมโอ้ย i am wait to crush you, crush ติดไล่อะเดี๋ยวส่งของไม่ทันโอ๊ยแบบนี้ส่งเร็วสุดนอยากเป็ส่งด่วนครับส่งไวจริงเครื่องบินส่งด่วน

อย่ตามมาอย่าตีนกูมากูขอร้องกูกลัวแล้วเอ้ตามกูมามันหลอกกูไม่น uh, ่ารบหลู่เลยอุ้ยคนเลวยัยอย่ามาหลอกผมเลยยัยไม่เอาแล้วกูไม่ใช่มาหลอกกูมาส่งของเฮ้ยของอะไรไม่เอาของผอมไม่เอาเฮ้ยเฮยไอ้บ้าเอ้ยมีเก็บปลายทางด้วยเนี่ยเป็นผีหลอกคนดีๆก็ดีอยู่แล้วไม่น่ามาส่งของอะไรกูกลับไปหลอกคนดีกว่าเป็นไงบ้างครับกับคู่มือนู้นน ส่งเดือนครับแล้วเพื่อนๆมีวิธีส่งเดือนวิธีไหนอีกก็คอมเมนต,<า>ต์บอ,อ,อ,อใต้คลิปเลยนะครับผมต่อไปส่งเองเลยไม่รับแล้วงานอ <S 2> <S 2> ่ะเหนื่อยชิบเวง่าส่งก็ไม่ได้ก็ไปเป็นผีหลอกคนดีกวะโอโหข,ข,ข,ขอโทษครับยายหม่อยากให้คู่มือนู้ตอนหน้าทำอยู่กับตอนอะไรก็คอมเมนต,ต์บอกใต้คลิปชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมจะได้ถึงสิบห้าล้านซับสโลนนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับหาพนักงานใหม่ก่อน